โอเค ต่อไปราศีกุมนะคะ ราศีรองสุดท้ายแล้วเนาะกุมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะจบด้วยที่ราศีมีนนะ โอเค แม่หมอพูดไม่หยุดเลยแบบว่าเก่งมาก <laughs> รู้สึกว่าไม่จิบน้ำเลย รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็จนลืมความเหนื่อยความอะไรไปเลย ชอบมากเลย เดี๋ยวจะรีบหาไอเดียหรืออะไรอย่างนี้มาอีกนะคะ ว่าแบบเราจะมาคุยกันในเรื่องอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ชาวราศีกุมนะคะ เรื่องการงาน น่าหนักใจนิดนึงตรงที่ว่าได้งบประมาณมาหรืออะไรก็ตาม หรือว่าได้เรื่องเงินในของการทำงานมา แต่ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะเราพยายามจัดการแล้ว แต่เห็นไหมคะ ไพ่บอกว่าเราเกิดความเครียด เครียดมากเลย กุมขมับเลย ทำอะไรไม่ได้ คือมันเป็นเพราะว่าคนที่เป็นหัวหน้าเรา หรือคนที่อยู่ระดับสูงกว่าเราเนี้ย คือเขาเหมือนแบบไม่คิดจะแก้ไข แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องทนเห็นภาพความแบบ การที่เขาไม่ลงมือทำอะไรเลยอะแต่เราต้องอดทนดูอะมันเป็นอะไรที่อึดอัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม หรือว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วหน้าไพ่ก็เลยบอกว่า เราค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปก็ได้ค่ะ ค่อยๆกระตุ้นเขาให้เขาทำงานนิดนึง คุณพี่ได้งบประมาณมา คุณพี่ว่าไงคะ เงินตรงนี้จะกระจายไปไหน หรืองานตรงนี้จะกระจายยังไงดีคะ อะไรเงี้ย คือมันอาจจะทำให้เรื่องการงานเราอะดูดีขึ้นเนาะ ไม่งั้นไม่ต้องมานั่งเครียดแบบนี้นะคะ หน้าไพ่ก็บอกว่าเครียดไปทำไม คือคนที่เขาเป็นเจ้าของเรื่องเขายังไม่จัดการตัวเองเลยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเราทนไม่ได้จริงๆ คือพูดไปเลยค่ะ แบบว่ากระทุงเขาไปแรงๆหน่อยว่าแบบเอ้ยหน้าที่ตัวเองทำงานหน่อยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการเงินเนาะของชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ อุ๊บไพ่หล่นมาเยอะมาก มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไร โอเค เรื่องการเงินนี่มีโชคอีกแล้วนะคะ ชาวราศีกุมเนาะ นะคะ นี่เลยนะ เดวิลเนาะ ใครที่ชอบเล่นการพนัน การเสี่ยงทาย หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ลองดูนะคะ ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ได้ตามที่คิดไว้ คือจะบอกว่าไงดี มันอาจจะไม่ใช่เป็นเงินเยอะนะ เพราะหน้าไพ่ไม่ได้บอกว่าจะได้เยอะแยะอะไรเนาะ แต่แบบเหมือนเล่นเราต้องมีสติด้วยนะ ไพ่ก็บอกว่าเนี่ยแหละสติดึงตัวเองมานิดนึง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรามีโชคนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ใช่โชคลาภโชคก้อนโตอะไรเนาะ ก็เล่นขำๆเอาอะไรประมาณนี้เนาะ ในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมนะคะ ต่อมาเป็นในเรื่องของความรักเนาะ คนโสดว่าเป็นยังไงนะ คนโสดเนาะ มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาหรือเปล่านะ โอเค ก็ มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาค่ะ แต่เขายังกักกักความสัมพันธ์ แล้วก็กักกักความรู้สึก คือไม่กล้าจะเปิดเผยมาก แต่ก็พยายามจะเข้ามาเนาะ พยายามจะเข้ามาแบบ เข้ามาในทางเพื่อนบ้าง เข้ามาในทางการทำงานบ้างอะไรบ้างเนาะ อาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานหรือเปล่านะ แอบชอบเราอะไรอย่างเงี้ย เขาแอบดูอยู่นะคะ ก็พยายามเนาะ แต่งตัวให้ แบบว่าดูดีขึ้นอะไรขึ้นนิดนึงเนาะแบบว่าให้มันเวลกูมนะคะเพราะว่าเขาก็จะได้เข้ามาหาเราอะไรประมาณนี้เนาะคือคนนี้อาจจะเป็นคนที่เราแบบว่าหมายตาป้องใจมาตั้งนานแล้วด้วยอะไรด้วยประมาณนี้นะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นยังไงชาวราศีกุมเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันยังไงดีนะ โอ เค ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็รอไปก่อนคือทำไมคนที่เขาเป็นคนคุยกับเราเขายังไม่ <laughs> เขาไม่ตื่นเต้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เลยอะแล้วเขาก็มองว่าเราเก่งเว้ยเขามองว่าแบบเธอเก่งเธอจัดการตัวเองไปก่อนนะอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เลยงงเลยว่ายังไงเนาะคือเราเองจะไม่อดทนนะคะหน้าไพ่บอกว่าฉันทนมามากพอแล้วขอไม่อดทนแล้วกัน The Tower ออกมานะคะขอพังความสัมพันธ์นี้ไปเลยแล้วกันคือในเมื่อไม่กระเตื้องสักทีก็คือจบพออะไรประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปจะเป็นในเรื่องของคนมีคู่นะคะชาวราศีกุมมีคู่เป็นไงเนาะ มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการมั่นหมายหรือเปล่าหรือยังไงเนาะหน้าไพ่บอกว่าใช่นะคะถ้าคนมีคู่นะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยเนาะหน้าไพ่บอกว่ามีสิทธิ์อาจจะมีเบบีได้นะคะชาวราศีกุมเนาะร่างกายสุขภาพแข็งแรงพร้อมแล้วอาจจะแบบ พร้อมที่จะมี ลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะหน้าไพ่ก็บ่งบอกว่าอาจจะมาเป็นการปุบปับรับโชคได้นะคะคือมาแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะชาวราศีกุมนะคะก็ลองดู